จะมาทำการปักตะไคร้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เฮามีงานนะคะก็บ่อยากให้ฝนฟ้าอากาศเนี่ยมารบกวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปักตะไคร้กันนะคะ ทุกคน สาธุเด้อ รู้สึกร้อนแดดมากเลยนะคะ ตอนนี้แบบว่าแดดเปรี้ยงปร้างมากเลย ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เยี่ยมจริงๆนะคะ ไม่ตกนะคะ วันนี้ มาโหลดว่าอย่างดอกพายุนะ <laughs> ในมื้อใดที่เฮารู้สึกแย่ ก็ให้เฮาจงจำไว้ว่า มันบ่ได้แย่ มันก็แค่กะปอม แต่ถ้ามื้อใดที่กะปอมมันแล่นเข้าป่า ก็ให้เฮาจงจำไว้ว่า เฮาก็ยังมีแง้ให้ได้แล่นคุบ ได้ก้อยใส่บักม่วงสุก แต่ถ้าบักม่วงสุกอะ มันหล่นลงพื้นอะ เฮาก็จงจำไว้ว่า ลูกไม้มันหล่นบ่ไกลต้น ขนาดคนก็ยังเปลี่ยนไป มีคนฮักก็ต้องมีคนเบิดใจ แต่พลังใบอะ